กำลังนำสรีระของคุณอาไปที่เมรุ ตอนนี้กำลังเตรียมประเพณีของการนำสรีระศพ ผู้วายชนจะนำไปสู่ เมรุก็คือเมรุนะป่าช้านั่นเองท่านผู้ชม กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ท่านผู้ชม ก็จะไปส่งที่ เมรุนะท่านผู้ชมไปฌาปนกิจที่นู่นน่ะ ป่าช้านั่นแหละครับปัจจุบันเขาสร้างเป็นเมรุเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประชุมเพลิงที่นั่น ฌาปนกิจที่นั่นนะเสร็จพิธีนะครับแต่จะประกอบพิธีให้เสร็จสิ้นที่บ้าน เช่นชักผ้าบังสุกุลมอบ ทุนต่างๆก็ประกอบพิธีเสร็จตั้งแต่ที่บ้านนะให้เรียบร้อย คือที่นี่จะ ย่นเวลานะครับในการประกอบพิธีกรรมที่ หน้า เมรุนะครับ ก็คือจะมอบทุนจะ ถวายผ้าต่างๆที่นี่เสร็จสรรพกระบวนการ ส่วนพอนำสรีระศพร่างไปถึง ฌาปนสถานเสร็จก็ ประกอบพิธี ฌาปนกิจเลยนะครับไม่มีพิธี ใดๆเพิ่มเติมนะครับ เสร็จ ช่วงนี้ เลยก็ไปต่อที่นั่นก็คือเป็นอันว่าจบพิธีการนะครับก็จะแตกต่างกับ อาจจะที่อื่นๆนะครับมันก็จะไม่เหมือนกัน บางแห่งเขาก็จะมักจะไปประกอบพิธี ที่ หน้าเมรุนะครับ คือแต่ละ พื้นถิ่นอาจจะแตกต่างกันไปแต่หลักหลายใหญ่ใจความก็เน้นคุณงามความดี ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้วายชนเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่พื้นที่นั้นๆจะสะดวกแบบใดนะครับก็ ไม่ได้แตกต่างกันนะบางแห่งก็จะไปประกอบพิธีกัน ที่เมรุนะครับที่นั่นเลยนะเช่นอาจจะ ให้พระสงฆ์ซักผ้าบังสุกุลที่นั่นนะครับแล้วแต่ บางท่านก็อาจจะ ไปจัดที่นั่นนะครับจัดพิธีการที่นั่น ซึ่งมันต้องใช้เวลาเดินทางไปด้วย ย่นเวลา การเก็บสิ่งของกลับด้วยนะก็คือ เสร็จสิ้นกระบวนการก็จะประกอบพิธี ที่บ้านต่อนะครับเช่นสวด เจริญพระพุทธมนต์ในช่วงเย็นนะครับสวดกระดูกนั่นเองนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ ถึงจะ ทำบุญใส่บาตรก็คือเป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับ วันนี้ก็อีก หนึ่งวันนะครับอย่างหลังจากที่ ประชุมเพลิงเสร็จคือฌาปนกิจเสร็จ ก็จะไปเก็บอัฐิในช่วงเย็นๆนะครับเก็บกระดูก ต่อจากนั้นก็จะนำอัฐินะมาประกอบพิธีเจริญ พระพุทธมนต์ในลำดับต่อไปในช่วงเย็นนะครับ ส่วนหลังจาก เก็บอัฐิมาเสร็จสรรพแล้วก็จะมาประกอบพิธีช่วงเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับคือในช่วงตอนค่ำนะครับ แล้วก็พอช่วงเช้าถึงจะได้ทำบุญใส่บาตรนะครับเป็นอันว่าเสร็จพิธีในพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนั่นแหละคือพิธีกรรมพิธีการก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เนี่ยก็จะนำ โลงเนาะ โลงเย็นนำไปส่งที่นั่นเลยอีกขั้นตอนหนึ่งมาแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังนำ โลงเย็นนะบรรจุ นะครับ หนักนะท่านผู้ชมน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเพราะมันเป็นสแตนเลส นะครับ เนี่ยพิธีธรรมเนียมปฏิบัติก็จะ แตกต่างกันนะครับ โอ้ยมะละกอดกจังเลย หาใคร ราโรรา นู้หรือเปล่าไม่แน่ใจโอ้ไม่ใช่ ระวังนะเพราะว่ามันน้ำหนัก พี่น้องก็จะ ไปร่วมส่งนะครับเป็นครั้งสุดท้ายท่านผู้ชมนี่แหละ พิธีกรรมปฏิบัติของแต่ละ บ้านนะครับแต่ละชุมชนนะครับก็จะไม่เหมือน ต้องใช้เวลาตอนนี้สักระยะหนึ่งแหละรอความพร้อมเดี๋ยวก็จะ พระ ขบวนนำไปส่ง ที่ครับ นี่แหละคือ ที่ประเพณีปฏิบัตินะครับแต่ละ พื้นถิ่นนะก็จะเป็น แบบนี้แล้วท่านผู้ชมนะนี่แหละคือวาระสุดท้าย ก็ฝากให้พวกเราร่วมกันรักษาสุขภาพ เนาะให้สมบูรณ์ให้สุขภาพดี ตลอดไปจะได้มีสุขภาพแข็งแรงนะจะได้อยู่ ปฏิบัติงานหรือทำงานอะไรก็ให้มีกำลังกายกำลังใจมี สุขภาพที่ดีอยู่ กับโลกใบนี้นานๆตลอดไปท่านผู้ชมพระสงฆ์ก็ สี่รูปเนาะที่จะ ขึ้นไปนั่งขนาบข้างนะครับ แล้วก็สวดนะครับสวด ของ ส่งนำคู่ไปด้วยนะครับจะใช้พระสงฆ์4 รูปนะครับ อ๋อไม่ถ่ายรูปเหรอ อ๋อเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวนึง ญาติพี่น้องสะใภ้ลูกเขย บุตรชายก็
ខ្លួនទៅហើយខ្លួនទៅហើយ ណា ទេត្រួយបានទៅណាយកទៅ เริ่มบอมอเตอร์
ครับตอนนี้ก็กำลังเคลื่อน ไปแล้วท่านผู้ชมนะครับ ครับขอบคุณมากคุณอา ตอนนี้ก็มาถึงหน้าวัดแล้ว มองเราเจอ มาเมื่อไหร่ ตอนนี้ถึงรพสต.นะครับ พี่น้องก็จะ สะดวกขับรถจักรยานยนต์บ้างบางส่วน บางส่วนก็จะเดินมาพร้อมนะครับ บางคนก็จะ นั่งจักรยานยนต์มานะครับมีรถยนต์ส่วนตัวก็จะมา ขับมาด้วยเพื่อตอนกลับก็จะได้ นั่งกลับไปนะครับ คือพี่ก็จะ มาส่งนะครับเป็น วาระสุดท้าย บางท่านก็นำรถจักรยานยนต์ มารถปิกอัพมาระยะทางมันก็ร่วมโลละ1 กิโลเศษๆกระมังนะจากบ้านมา ที่นี่นะครับ ตอนนี้จะเข้าบริเวณป่าช้าแล้ว
วันนี้แบกได้ไหม ตัวละเนี่ยวะ จะเข้าไปในเขตเมฆแล้ว ตัวละนู่น
ก็ยังคุยบอกว่าเองล่อเอ้ยคุยตะบอก
มันล่อเราคิดกันนี่
นอมืออนุ
หัวใจวายไอ้
ไทย ตอนนี้ก็เข้าสู่ บริเวณพื้นที่นะครับเมรุแล้ว ป่าช้านั่นเองนะครับ อาจารย์เจ้าพิธีเข้ามาถึงบริเวณแล้วก็จะ บอกกล่าวนะครับ นี่คือพิธีการปฏิบัติ เป็นประเพณีธรรมเนียมปฏิบัติของชุมชน ก็จะเวียนจบ3รอบ เมรุท่านผู้ชม เวียนมันจบครบ3ตอนนี้ก็กำลัง ได้1รอบแล้วนะครับ เป็นรอบที่2นะครับ ใหม่รอบแล้วท่านผู้ชมกำลังเข้ามารอบแล้ว คุณผู้ชมน่าจะสิ้นสุดครบบรรจบ3รอบแล้วล่ะ นะครับตอนนี้กำลัง เข้าสู่รอบที่3
เราเก็บอยู่เยอะ